ตํ คณฺเหยฺย ยทปณฺณกํ สิ่งใดไม่ผิดพึงถือเอาสิ่งนั้น สิ่งที่ไม่ผิดคือสิ่งที่ทำแล้วไม่เกิดความเสียหายทั้งแก่ตนเองและผู้อื่น ไม่ผิดศีลธรรมอันดีงาม ไม่ผิดกฎหมายบ้านเมือง ทำแล้วเป็นการก่อบุญกุศลให้พอกพูนยิ่งขึ้น สิ่งที่ไม่ผิดดังกล่าวเรียกว่าสุจริต มีสามอย่าง คือ 1. กายสุจริต ความประพฤติดีทางกาย 2. วจีสุจริต ความประพฤติดีทางวาจา 3. มโนสุจริต ความประพฤติดีทางใจ สุจริตทั้งสามประการนี้เป็นความดี เป็นสิ่งที่พวกเราทั้งหลายควรยึดถือปฏิบัติ เพราะเป็นสิ่งที่ก่อให้เกิดประโยชน์ทั้งในโลกนี้และโลกหน้า อีกทั้งเป็นไปเพื่อประโยชน์อย่างยิ่งคือพระนิพพานด้วย ดังนั้นเราท่านทั้งหลายพึงเจริญสุจริตทั้งสามประการนี้ให้สมบูรณ์ในตนเองให้มากที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้